สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo y16 นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ อันนี้จอด้านข้างนะคะ อันนี้จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนกันนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้านะคะ นี่นะคะวาดไปเลย ทัชสกรีนได้ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ